โปรแกรมนี้นะคะ ดีมากเทรนเนอร์ดูแลดี ตั้งแต่ต้นคอร์สยันจบคอร์ส ในสามเดือนนี้โทรคุยปรึกษา ดูแลกระทั่งการกินของเรา ดูแลทุกเรื่อง แม้จะจบคอร์สไปแล้ว ยังดูแลเราสามารถให้คำปรึกษาได้ดีดีสุดๆ แล้ว ถ้าของเนี้ยมันไม่ดีจริงนะ บอกเลยว่าหญิงไม่กล้าพูด ไม่กล้าให้ลอง
ก่อนเข้าคอร์ส รู้จักคอร์สได้ยังไง
ก่อนที่จะเริ่มคอร์สนี้ใช่ไหมคะ รู้จักคอร์สนี้ได้ยังไง ก็เริ่มแรกเลย เราไป รู้สึกว่าตัวเองอ้วน แบบว่ามีคนมาทักเยอะ แล้วกระทั่งแม่ตัวเองอะ่ะ ยังทักเวลาไปเจอคือเรานานๆเจอแม่ครั้งหนึ่ง แล้วแม่ก็มาทักว่าเฮ้ยเนี่ยอ้วนจังเลยนะลูก เนี่ย ไม่คิดจะลดเหรอ เออ พอมาเจออีกก็มาแม่ก็จะทักอีกว่าเฮ้ยเนี่ย ดูอวบนะหน้ากลมเชียวอะไร ทักอย่างนี้ตลอดจนบางทีเราก็เสีย self จนบางทีเราก็คิดว่าเอ้ยมันยังไม่อ้วนหรอกมันยังไม่น่าเกลียดเราก็คิดว่าเออเราก็เลยปล่อยตัวตามสบายจนกระทั่งแบบ น้องสาวก็ยังมาทักเพื่อนก็ยังมาทักญาติญาติแฟนก็ทักว่าเราอ้วนมาเราส่องกระจกเราก็คิดว่าเออก็คงไม่น่าเกลียดหรอกเพราะว่าแฟนก็ไม่ได้บ่นอะไรเราก็กินของเรามองเพราะว่าบางทีบางวันเราก็เหมือนแบบรูปร่างก็ดูเออมันไม่ได้น่าเกลียดเพราะใส่เสื้อผ้ามาบางตัวก็สวยนะเออเรายังมั่นใจในตัวเองอยู่จนกระทั่งแบบ มีอยู่วันหนึ่ง มันเราพอเรารู้สึกว่าเราเริ่มเลขเราแตะเลขสี่ละอายุสี่สิบขึ้นละก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมรู้สึกเหนื่อยง่ายทำอะไรก็รู้สึกเหนื่อยแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ยืนรีดผ้าแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยปวดขาขาแบบไม่ไหวแล้วนะทำไมมันปวดเมื่อยเหมือนน้ำหนักลงไปอยู่ที่ขาหมดเลยเหมือนว่าพอนี่ยืนนานๆไม่ไหว จนเราก็แบบ คุยกับแฟนว่าเอ้ยเชอฉันไม่ไหวแล้วนะฉันลองแบบว่า อยากจะลดน้ำหนักอ่ะ ก็ก็เลยคุยกับแฟนว่าเออเนี่ยงั้นเดี๋ยวขอแบบว่าลองเข้าคอร์ส ลองเข้าคอร์สนี้ดูไหม อย่างเงี้ยทางเราก็แบบว่าเสาะหาวิธีในการลดน้ำหนักก็ คิดมาหลายแบบทั้ง อขอหา ทั้งพวกยาลดน้ำหนักยาบล็อกเบิร์นอุ๊ยอันนี้ก็ว่าดีอันนั้นก็ว่าดีเราก็ไปลองมาทุกตัว ออกกำลังกายเอ้ยก็ไม่ลดทำยังไงก็ไม่ลดมีทั้งครีมนวดครีมทาตัวก็ยังไม่ลด ก็เลย ไป ลองเจอพี่กับพี่คนหนึ่งที่เป็นพี่ที่รู้จักกัน
ประทับใจในคอร์สยังไง
ประทับใจในคอร์สนี้โปรแกรมนี้มันดีจริง มันทำให้เรากลับมาเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีขึ้น ที่สำคัญเลยคือสวยขึ้น มีแต่คนทักคนรอบข้างที่แบบว่าบางทีเราไม่ได้เจอเพื่อน ที่สำคัญเลยคือแม่ เราไม่ได้ไปเจอแม่พอเราไปเจอแม่ล่าสุดแม่บอกว่าอุ้ยสวยขึ้นเนาะญาติญาติก็บอกนะนะเนอะเนอะทุกคนป้าเป้อบอกสวยขึ้นเอ้ยเนี่ยหน้าเด็กขึ้นน่ะผอมลงมากเลยลูกโอ้ย ประทับใจ รู้สึกมันเห็นผลชัดมากเพราะเราเองอ่ะเราอยู่เราส่องกระจกเราก็ต้องคิดว่าเราสวยแต่คนรอบข้างที่มองเรากระทั่งญาติญาติแฟนที่นานๆเจอทีเขาก็บอกว่าหุยเนี่ย ผอมลงเยอะเลยสวยอ่ะไปทำอะไรมา มันมันมันประทับใจนะคะบางทีแบบมันมีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมีคนชมอ่ะ เออมันส่วนใหญ่เวลาเราไปเจอใครเราไม่มีคนชมว่าเราสวยขึ้นอ่ะมันเนี้ยมันมีคนชม รูปร่างเปลี่ยนเสื้อผ้าจากที่ซื้อมาไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ปัจจุบันใส่ไซส์ L ได้สบายคือความรู้สึกคือมันเปลี่ยนทั้งข้างในและทางข้างนอกคนอื่นเห็นใครก็สนใจใครก็ชอบใครก็ทัก แล้วที่สำคัญคือโปรแกรมเนี้ย เทรนเนอร์ดูแลดีมากดูแลตั้งแต่ต้นคอร์สยันจบคอร์สดูแลถึงแม้จะจบคอร์สไปแล้วก็ยังคุยยังปรึกษาคอยเป็น คนที่คอยแนะนำให้เราได้ตลอดเวลาคือมีอะไรคือเราสามารถปรึกษาได้ มันดีตรงนี้เลยค่ะแบบว่าทำให้เรารู้สึกแบบว่าอยากที่จะแบบว่าแนะนำคนอื่นต่อๆไปให้คนที่อยากที่มีรูปร่างดีสุขภาพดีที่ทำไม่สำเร็จแล้วมันลงโปรแกรมนี้แล้วมันเห็นผลชัด และดีมาก เหมาะกับคนที่แบบลองมาแล้วทุกโปรแกรม แต่ลองคุณต้องลองเปิดใจลองโปรแกรมนี้ มันดีสำหรับคุณจริงๆ ขอบคุณค่ะ